สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็สิมา สิเข้าตลาดแลงเซโน ไปหาซื้อแนวกินแลงก่อนพี่น้อง หลังจากมาแต่ไหว้พระก็บ่มีแนวกินเนาะ ตลาดแลงพี่น้อง ค่ำเติบแล้วเนาะ ตามทางก่อน มากับแม่พลอยไซแล้วก็พลอยไซกับพ่อ
สบายดีพี่น้อง
มิวกี้กับพ่อถ่ายอยู่รถเนาะ
งานตลาดแรง
มิวกี้เดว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 พี่น้องเอ้ยพามิวกี้ไปใส่ก็ปวดหัว เพิ่นบ่อยู่เพิ่นดื้อดื้อ อยากลงแล่นมักแล่นออกทางจับไว้ก็ให้แล้วก็นอนเกือกกับขี้ดินนั่นเด้ ก็เลยบ่อยากมานำ บ่อยากพามานำ ข่อยก็บ่ได้มาตลาดแลงแต่เฮิงแล้วเนาะ ตลาดเช้าเก็บไปเรื่อยๆตลาด ตลาดแลงขายอาหารตอนแลง จักสิได้หยังดอกมากินเนาะ มันสลี บัว ตลาดขายอาหารผักหญ้าขาคิงของสด เฮ้อ มีหยัง นี่ได้ผักกวางตุ้งก็มีเนาะพี่น้อง งามอะไรผักสลัด แล้วก็ชื่อหยังมากินพี่น้อง
ก็ยังเงียบเหมือนเดิม
อาหารทะเล เลาะหาแนวกินกินหยังก็คิดบ่ออกเลย ก็ใหญ่เติบได้พี่น้องตลาดขายอาหาร อันนี้หอยคาง หอยคางพี่น้องบ่แม่นหอยแครง สิ้นหมู โลละแปดสิบพัน แปดหมื่นกีบ บางช่วงบางตอนก็สิปิดเสียงไว้เด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ตลาดก็จะเปิดเพลงเสียงดัง อันนี้ก็สิเป็นส้มผักใส่ตีนงัวหรือตีนควายแหละพี่น้องก็ประมาณ ภายในตลาดเนาะพี่น้องก็ค่ำเติบแล้วเนาะ ข่อยก็จักสิได้หยังแหน่เลาะไปเนาะพี่น้อง ตลาดก็อันนี้สิเป็นตลาดขายของกินอย่างเดียวเนาะ สิมีครบสุดของกินมันยังก็มีแม่ไผไซเพิ่นก็ซื้อสลัดผักไป ก็พากันเลาะพี่น้องมิวกี้ก็คือค่อยเว้าแหล้วบ่ได้พามานำพามานำมีแต่จักเล่นดื้อป่วนข่อยก็มาซื้อมะเขืออยู่นาก็มีแต่ว่ามันมีบ่หลายเนาะ มันมีน้อยหนึ่งกิน เทื่อหนึ่งก็เบิดเลยพี่น้องเพื่อมันสิใหญ่อีกนะก็เลยอยาก ซื้อแล้วก็มาซื้อซี้นหมูแห้งมิวกี้มักกินหลายนี่ ก็เลยซื้อมือไว้เพิ่นเนาะก็บ่ได้ว่าแต่มิวกี้เมื่อกับผู้ใหญ่ก็ปิ้งกินนำแหละพี่น้อง หัดแต่บ่ได้กินกับข้าวดอกมิวกี้ลางเทื่อก็กินละล่าลางเทื่อก็ บ่กินเลยก็มีเนาะ หัดแต่ว่าเห็นเพิ่นเห็นธงมักพริกแห้งแล้วเพิ่นก็มักซี่ใส่นะพี่น้องเพิ่นคิดว่า ซี้นแห้งเนาะก็เลยแบบ เห็นว่าเพิ่นอยากหั้นนะก็เลยซื้อมาให้เพิ่นนำ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็กินนำหั้นแหละ ก็ค่อยก็บ่ได้หยังก็สิเลาะออกแล้วพี่น้องบัดนี้ได้แต่มะเขือ มะเขือแล้วก็อันกับ นั่นแหละพี่น้องซี้นแห้งนั่นแหละ ก็สิพากันออกเลยเนาะบัดนี้ ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเลาะตลาดก็เลาะ บ่ได้ทั่วดอกเนาะ ถั่วใส่เท้าใหญ่ คือเฮ็ดหยังกินเนาะ
ซื้อไปไว้ ยำหมี่
คือจามบ่
เอาบ่ตัวนี้
หอม
หัวใจกับ แต่กันบริใส่คนละทง
จามเอ็น
ไม่หนึ่งเป็นเจ้า
มีบ่
รวมหรือบ่ ฮะ สี่สิบ นักเด้
จักหนักหยัง
มืดเลย
ซื้อมะกล้วย ซื้อมะกล้วยไปตำ
ซื้อมาอีกมันก็บ่มีน้ำล่าง
กล้วยตานี ผู้สองพ่อลูกนะถ่าอยู่รถ
ได้
ไป กดไลน์ได้ยามแลง ออกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่ออะไรบัดนี้ค่ำแล้วเมื่อฮอดบ้านพอดีมืดแล้วนี่ เออมาไม่อู้แพง
โอ้ยเราเฮ็ดเข็ม รถเออทางลูกละ รถเข้าแม่ เออหมู เอาไว้ข้างล่างนี่แหละ ซึ่งกล้วยเห็นว่าอยากกินยำกล้วยเหมือนกันนะ
ตำกล้วยตัวนี้เออ โอเค พี่น้องขึ้นรถกันบัดนี้เนาะ อีนายมิวกี้
เฮ้ยให้แม่แม่แม่มาโอ้ย
ว้ายได้เว้นไผมาใส่
แม่นพอว่าใช้มาใส่
โธ่เพิ่นเห็นเองเพิ่นแล้วเพิ่นอยากใส่
เป็นยังไง
แว่นตา
เป็นไง
เพิ่นพอไว้ใส่
ใส่เองไหน
<laughs> ใส่เองเนาะนะแปลงให้ดีๆด้วยค่ะ
ใส่ก็บ่ให้แปลง ไปดีเด้อพี่น้อง
มาหอดเฮือนแล้วก็หิวข้าวหิวน้ำพี่น้องเอ้ย มิวกี้
มากินข้าวไหมพอป้อนไหม
เบิ่งนะ เพียงปัญหาเก็บถิ่มลงตารางขวดนมกินอยู่กับถิ่มลง ต้องซอกอะไรลูกหาเก็บถิ่มขึ้นมาพอดี ข้าวน้ำก็บ่กินซ้ำบ่มิวกี้ บ่กินหยังเลย
ไปกินข้าวไหมกินข้าวไหม
ซอกอะไรได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วก็ถิ่มจอกตัวนี้อีก คายแล้วก็ไปเอาหมูย่าง
พูดได้พูดได้พูดได้ไหม
กินข้าวกันหิวข้าวแห้งมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เริ่มทางเช้าเด้อ
กัดตีนมีคมบัว กัดตีนมีโอเค
อยากพริก
พักอันนี้ก็จะเห็นประกาศดองอืม กินกับนั่นนี่เนาะ
มันคมด้วยผักกระเดาพอใช้
ทำได้มั้ อืมอืมมันเนาะ
น้ำผักกระหล่ำ
น้ำมันมั้
น้ำผักกระหล่ำ
พักอื่นก็คม
อืมอืม
อืมไปกินมะกรูดบดเครื่อง
อืมมาหามหากินออกมากิน
ยิ้มเด้อออกมากับเราจะกินลูกชิ้นเบิดเกือเป็นโรค
นี่หมากเลย
อืม
เป็นของใหญ่
ให้มันกินทอง
เอากินมากกว่า อืม เหรอ ไม่เอา เกี่ยวบ่ได้
กินของยาวของแม่นี่
อืม งามกูทันกินเลย อยากกินผักดองกูนะชาวผักดองนี่ได้พี่น้องมากมาก
อ่ะนี่
อ้าว อือหือ
นั่งลงนั่งลง
ผักดองอีเบะผักกาดอีเบะผักบัวอีเบะนี่ดิ
กัดน้อยหนึ่งกรัม เพชรแท้เพชรว่ะ
นั่นเอาส้มผักบัวแล้ว
เอาขั้นไหนคนให้กิน
เวลามีหรือบุกินเวลาอันนี้มาทำหามันโอ้วัดแต่เช้ากินบ่ได้แต่เช้าพูคืนลืมเอาเข้าตู้เย็นเนี่ยลืมไปเลย
นั่งบสุภาพขอโทษด้วยพี่น้องเลย ไปอะ
กินตีน งัวตีนควายไป คำ คำพูดตุตา
พอใช้ไปกินซ้ำเขา
บ่ ไม่ทงไง
อ๋อกินข้าวเล็กน้อย ใครยุผลยังพานกินมะกล้วยเนาะ
เรื่องน้อยก็พอ
ปกติชาวกี้บ่ได้กินนะมะกล้วยเมื่อวานนี่ หมากบ่ได้ใหญ่มันก็ช่องหน่วยเมื่อวานนี่
ง่ายก็พอน้อยๆกินให้พี่เอกไปกิน
มันนี่ใครอยู่คนนี้
หายออกมาอย่าบายบัง บังกล้องให้ก่อนเลย
มันหน่วยใหญ่
กินกินให้มันเบิดให้ล่ะ
มะกล้วยทำสิกินมานี่ทำเท่าไรบาทคุณ
สิบห้าพัน
มะกล้วยอันนี้กันเนาะ
แต่เขาขายหามากเลยเขาหมากเลย
น้อยเดียวจังไร
กินน้ำปะ
หมังช่องหมากอะขบ ฮอดหรือบ่ช่องหมาก อันเดียวนี่ก็คือค้างให้
นี่มะเขือเรือมะเขือขึ้นเนี่ยเนาะ
ทิมแล้วทิมแล้วกี้ทิมแล้ว
เออใส่หม
ไอ้กี้ได้สิบกล้วยละ
ทิมกล้วยแล้วกี้ทิมกล้วยเลยเด้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่
อพี่น้อง
โอ้จะเหยียบไม่ใช่เหยียบพระราชนะ
ไปห้ามน้ำอบเหืออบไข่เบิดมือเบิดเว้น
อืม มันมัดแล้วมันอึดอัด
นอนอยู่กลางเดินเพื่อนเราอยู่ยันตุง
ไม่ส่งเสือไปเป็นจะเอานะ
อย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ
คนอิ่มคนอื่นอย่าไว้พี่น้อง อิ่ม กินน้ำบ่ใครเจาะเอาให้เจาะน้อยๆ โอ้ยเกี่ยวไปได้ผมคือจำเอ็นเลย
อย่า หนีคนก่อนนะ
จำเอ็นมีแต่มีแต่เอ็น
เอาเอาไปลูก มันจับให้
บึง
ตาหดน้ำสองสามคันแล้วก็อย่ารถ
อันเด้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 
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เสือกระเปื้อนหมด
มิวกี้
นั่งลง
ยกให้ทุจ้าเนี่ยไว้ยกให้ทุจ้าเออ ไว้ดีจ้าปลาลุงเออ
อืม อืม
ให้ที่ดื้อเกือกกิ้งได้เดินขี้ดินทรายเด้อ
งามเลยเจอซีนมันงามๆแดงๆแบ่งว่าหันครึ่งหนึ่ง
หมูบ่
อืม
เบิ่ง
ความดื้อคนมันง่าย
ไปทางใดก็ดื้อเอกอากอากกับมิวกี้ไปทางใดก็ได้
บ่ย่านโคตรเลยเดี๋ยวนี้ บ่ย่านแหละ
อยู่เพื่อนเพชรย่านนะ
ย่างย่างสอง
คือพอใช้ค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายจุ๊บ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 วันไหม
ดิ้วฮะ
จุบาน
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายพอใช้บ๊ายบายบายแม่ลูกบ๊ายบายบ๊ายบายไปลงขึ้นบ่เอา
คนอื่นมากินก่อนมันอิ่มก่อนพี่น้อง
แพงเด้อ
ไม่ค่อย กำลังหูมาฮอดแล้วก็มัวแต่เก็บเครื่องมิวกี้แล้วก็เตรียม คนคองมิวกี้เขาเพื่อนเนาะก็เลยคำ
มาพี่พอเปิดให้เบิ่งไป
อาบน้ำให้ลูกก่อนพาลูกขับไปก่อน บัดนี้ค่ะพี่น้องเออ ไปใส่บ่เอาไปนำเจ็ดขาดจะให้แม่เป็นมาอยู่น้ำมิวกี้ เพราะชายยังขายแล้ว หยดลิ้นยังลิ้นเนี่ยไปหันไปนี่ อันนี้มิแต่อยากแล่นออกทดอยากแล่นออกทางอยากแล่นออกแล้วก็แล่นไปตามทางเลยเลยแดดก็แดดรถก็ลายนะ เวลาเขาบ่ให้ไปเขาจับไว้กา อายามิวกี้บ่ให้เขาจับแล้วก็เกลือนอนลงขี้ดินฮะ
ไปไปเบิ่งต้นไปเกยอย่าลืมพอมา
บ่ไหว มันยังวะเหยียบทุกน้ำบ่นะ โอ้ยจะน่าจะลงไปเก็บทุกน้ำก็กองอยู่ตารางมิวกี้ถิ่มลง
ดีกว่ายิกควายก็คือโยมควาย เป็นคนอะไรฮะฮะ
ไว้ใส่ไปข้างนอกนะมันก็พอได้อยู่มิวกี้นี่บ่ไหวอีหลีว่ะ ไหว้พระก็บ่เป็นไหว้พระแล้ว ย่านเพิ่นแล่นลงน้ำลงในตากแดดตากในแล้วก็พอแห้งแล้ว
นะไปไปไปพ่ออุ้ม
แต่มือมือเว้นอาบน้ำให้ก่อน จากสบายก็โตเข้าในเฮือน อาบมันแล้วโลด กับปิ้งสิ้นหมูแห้งกับจำเอ็นพร้อมพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องผู้พ่อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็เลาะตลาดมาหากินข้าวอยู่กันมืดค่ำมืดพี่น้องมาแต่ไหว้พระอะไรมัน ไหว้พระอยู่ต่างเมืองพี่น้องก็เลยไกลเนี่ยเนาะ เลยมาฮอดค่ำแล้วพ่อพ่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องปีใหม่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าอย่าอย่าสุได้ความไข่อย่าสุมีเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย เดินทางไปใส่ก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเบิร์สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ support และครอบครัวตลอดตลอดไปในเด้อพี่น้องเลยไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง